สวัสดีครับ จอมแจมครูเรสซิ่งไทยแลนด์ครับผมวันนี้ก็ 23 มกราคมวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับผม GrabFood ยังน่าวิ่งอยู่ไหมนะครับผมในหัวข้อนี้เลย ผมไม่มีอะไรทำผมก็เลยมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ GrabFood ในโซนร่มเกล้าเอื้ออาทรนะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะมาวิ่งใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดระบบเป็นเวลา 30 นาทีแล้ว ยังไม่มาเลยเดี๋ยวถ้าถึงเที่ยงเดี๋ยวผมต้องย้ายที่แล้วนะครับ โอเคครับวันนี้จะถ่ายให้ดูทั้งวันเลย <laughs> ครับผมเวลา 11:50 นะครับผมได้ตัวแรกมาแล้วเป็น KFC เขาผมมานั่งเฝ้า KFC มันก็ต้อง KFC แหละเนาะ <laughs> นะครับงานจากที่ถามคนที่มาวิ่งที่มาออกแต่เช้านะเขาก็ได้ ว่างบ้างนะครับสม่ำเสมออยู่ ผมว่า วันนี้ก็น่าจะดีนะครับแต่เมื่อวานดีนะหลังจากฝนตกคนวิ่งน้อยมากผมวิ่งเมื่อวานออกบ่ายได้ตั้ง17 งานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ <laughs> โอเคครับแต่เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะ หลังจากได้งานแล้วนะครับรับอาหารก็ ถ่ายรูป ที่เห็นแมสก็เหมือนปกตินั่นแหละครับ เดี๋ยวมาดู เลย <laughs> กระเป๋าบางคนอยากเห็นนะกระเป๋าแก๊ปมีอะไรบ้างข้างใน นี่นะครับ บางคนลูกค้าบางคนบอก คำพูดนะว่ามันใส่อะไรบ้างมันสกปรกไหมก็เป็นฟอยล์กันร้อนอย่างดีนะครับสะอาดอยู่ ผมซักอาทิตย์ละครั้งนะครับ <laughs> ตัวที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้อเมซอน ที่อาคารบีพาวเวอร์ราชพัฒนานะครับผม ถือว่างานก็มาเรื่อยๆนะครับ <laughs> ดูบรรยากาศที่ร้านก็ไม่ค่อยมีก็มีไรเดอร์อยู่ 2-3 เจ้านะครับ ที่มานั่งรอด้วยกัน รู้ได้ยินหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมไปส่งออเดอร์นี้ก่อน อุ้ยมาแล้วหลังจากส่งตัวที่2นะครับผมมานั่งรอกับไรเดอร์ ที่ KFC นะครับวันนี้งานมากนะครับนั่งกันเป็นแผง <laughs> งานมากจริงๆครับนั่งโอ้อันนี้ไม่ได้ใช่เฉพาะด้านหน้านะครับไปดูด้านข้างก็มีอีกนะครับโอ้โห นู่น โอ้งานเยอะงานเยอะครับเหมาะกับการมาวิ่งนะครับ สมัครกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับตัวที่4ของวันนี้นะผมมาตั้งแต่ 11 โมงนะตอนนี้กี่โมงแล้ว จะบ่ายโมง จะบ่าย 2แล้วบ่ายโมง 40บ่ายโมง 50แล้ว โอ้ <laughs> ตกชั่วโมงละ2ตัวนะครับ นี่ก็นอนอยู่บ้านนะครับมาก็ดีช่วงนี้ดี นะครับผม ดูกันเลยบรรยากาศร้านสยามพลายนะครับ ผ่านไปแล้ว7ชั่วโมงนะครับจาก 11 โมงถึง เท่าไหร่นะ4 โมง 4 โมง 19 4 โมงครึ่งเฉลี่ยผมได้7งาน7ดิไม่ใช่อย่างเงี้ย7งานเฉลี่ยตก ชั่วโมงละตัวแล้วนะครับ7งานก็200กว่าบาทไม่ได้40ทุกงานนะครับบางงานก็มีซ้อน งานแบดนั่นแหละ โอ้คุ้มค่าแก่การออกมาวิ่งมากครับวันนี้ครับงานเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามไรเดอร์อีกท่านหนึ่งครับ วังพี่นิวเป็นไงบ้างครับวันนี้
แย่ครับ ตั้งแต่10:30
10 โมงครึ่ง
ตอนนี้ก็ เพิ่งได้ ยังไม่300เลยครับ
เท่ากันนะครับผมก็10 โมงยังไม่300 <laughs> วันนี้ดีนะครับวันนี้งานเด้งดีนะครับผม
ดีที่ยังไม่ตาย
<laughs> ดีที่ยังไม่ตาย โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายเรื่อยๆนะครับผม
นะครับตัวที่8เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวที่8แล้ว เฉลี่ย6ชั่วโมงผมพูดผิดเมื่อกี้7ชั่วโมง6ชั่วโมง6ชั่วโมง8ตัวก็ชั่วโมงละตัวนั่นแหละชั่วโมงละตัวบวกเพิ่มเข้ามา ถ้าวิ่งตัวนี้วิ่งงานนี้ไปก็จะได้300พอดีนะครับก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำนะครับถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับการออกมาวิ่ง ขับแก๊ป ผมพาร์ทไทม์นะถ้าเราวิ่งประจำเลยนะครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นหลังจากจบคลิปแล้วผมจะสรุปให้ดูนะครับว่ายอดแต่ละวันที่เราได้เราต้องจ่ายยังไงบ้างรับยังไงบ้างนะครับผม ยอดที่คุยกับยอดที่รับอ่ะมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์นี้ก่อนไปแล้วนะครับ อันนี้6:45จะทุ่มหนึ่งแล้ว บรรยากาศร้านยำแรดนะครับผมมาออเดอร์สุดท้ายของวันนี้10งานพอดีเลย งานค่อนข้างเยอะนะครับ10งาน นะครับไปช้ากับเมื่อกี้ออเดอร์ก่อนหน้านี้นะครับเข้าหมู่บ้านแล้วสลับบัตรประชาชนกันนะครับ ผมต้องวิ่งจากร่มเกล้าซอย8ไปเปลี่ยนที่รามคำแหง112ห่างกันนั้นเกือบ10 กว่าโล นะครับ ออเดอร์นี้ก็เป็นยำแรดก็ใช้เวลารอประมาณ30 นาทีเห็นจะได้นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวผม พูดให้ฟังจบวันแล้วนะครับปิดยอดที่10งาน10ตัว440 บาท เหนื่อย เหมือนกัน ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มจะครึ่งแล้ว ทุ่ม 20แล้วนะครับผม จากยอดที่บอกว่า ยอดในระบบกับยอดรับจริงอ่ะ มันไม่สัมพันธ์กันผมจะบอกครับยอด400 บาทต้องจ่ายอะไรบ้าง ค่าอาหารเที่ยงก็70 บาท เหลือ330น้ำมัน80 บาท เหลือ250 400 กว่าบาทเหลือ200 กว่าบาทแค่นี้เองนะครับในแต่ละวัน ที่ แล้วก็ อันนี้ผมไม่รวมที่ผมไม่ได้ดูดบุหรี่นะถ้าใครดูดบุหรี่ก็จะต้องหักไปอีก 40-50 บาท แล้วแต่คนนะครับ ฉะนั้นนะครับประกอบการตัดสินใจ ในการที่จะมาเป็น partner ของ Grab นะครับผมถ้าวิ่งเต็มวันนะครับโอกาสที่จะได้ 600-700 มีสูงนะครับไม่จำเป็นต้องแรงไฮบริดนะครับ GB ออกแต่เช้า พยายามทำตัวเหมือนเราทำงานประจำอะครับก็คือว่าออก6 โมงกับทุ่มหนึ่ง ถึงบ้านอย่างนี้ยังไงก็ 700-800 มีให้เห็นแน่นอนครับผมสำหรับคนขยันนะครับทำงานวิ่งขับแกร็บเหมือนตัวเองเป็นงานประจำ ส่ง ประกันสังคมเองนะครับสวัสดิการอะไรก็เหมือนกัน กับพนักงานประจำนะครับแต่ ก็ข้อดีมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับข้อดีของพนักงานประจำก็คือหยุดขาดก็มีเงินเดือนกิน แกร็บหยุดก็คือไม่มีเงินเลยนะครับถ้าหยุดนะครับ แต่ข้อดีของแกร็บก็คือว่าคุณจะทำตอนไหนก็ได้ อยากเปิดกูอยากเริ่มงาน10 โมงเที่ยงเหมือนผมอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเลิกงานทุ่มหนึ่งกลับเข้าบ้าน มีเงินเข้าบ้านทุกวันนะครับผม โอเคสำหรับ EP นี้ผมจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ครูเรสซิ่งไทยแลนด์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก่อนจากกันไป ทิ้งทวนนะครับผม250 บาทผมหมดไปกับอาหารแมว <laughs> หมดเลยครับ250 บาทพอดีเลย โอเควันนี้วิ่งเพื่อแมว โอเค ไปจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบาย